สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ในเสาร์วันเสาร์ที่ 12 เม.ย. 2568นะพี่น้องเนาะเช้านี้ก่อนเทศกาลสงกรานต์พี่น้องบรรยากาศเป็นจังซี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า มีพอสมควรพี่น้องเนาะมีงัวพอสมควรถึงว่าบ่หลายแต่ว่าก็มีพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะนายห่างจาก ทางตะวันตกกันมาคือเก่ารถเต็มคือเก่าพี่น้องรถพ่วง รถ แจงัวที่ขนย้าย ของเวียดนามก็หลายพี่น้องพุ่นจอดอยู่พุ่นเต็มเลยพี่น้องเนาะก็คือเก่าพี่น้อง นึกว่าสิบ่หลายก็หลายคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮา ก็บ้านสว่างงามบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ อำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสาธุนำการเล่นน้ำสงกรานต์ก็ให้พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ในกรอบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้มันม่วนในเทศกาลสงกรานต์ ลูกหลานมาจากกรุงเทพกรุงไทยได้เงินมากก็ เอามาซื้องัวในช่วงงัวกำลังน่าซื้อเนาะพี่น้องเนาะซื้อเลี้ยงไว้ก็ดีได้ผมว่าเนาะ มาเห็นงัวแม่ลูกตัวหนึ่งงามงามเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้องแม่ลูกสีออกมุมๆลูกงามงามพี่น้องเนาะนี่มาเปิดราคามาขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ งัวผู้ใดเนาะครับคมของในห้อยบ่ เปิดจังไดลูกคมนี่
20,000พ่อ
20,000เนาะ โอ้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องลูกสาวงามงามเหลี่ยมโตดีดีสีออก แดงจัดจ้านนะพี่น้องเนาะสีแดงจัดจ้านอีหลีเบิ่งทีละพี่น้อง 20,000 บาทเพิ่นเปิดไว้แม่โค้งสร้างพี่น้องแม่เพิ่นโค้งสร้างถ่ายสูง145บวกแต่ว่าลูกสาวนี่โอเคเลยพี่น้องลูกสาวสวยเลยนะเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นงามงามแข้งขาหน้าตาเพิ่นเปิดไว้ราคาพอซื้อเลี้ยงพี่น้อง 20,000 บาทเพิ่นเปิดไว้เนาะมาแต่ไสแล้วลูก
อยู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
064ค่ะ
064
097
097
5293
5293พี่น้องผู้ใดอยากเอางัวเขาเลี้ยงช่วงนี้พอดีเป็นตาซื้อเลยต่อรองได้จักหน่อย 20,000 เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
มีคมเดียวบ่หรือตัวนี้อีก โอ้นี่คมหนึ่งโอ้คมนี่ลูกโอ้เบิ่งลูกเพิ่นลูกสาวคือกันตัวนี้
สาวคือกันค่ะ
อ๋อลูกสาวคือกันพี่น้องนี่คมนี่ลูกสาวเพิ่นออกสีนวลๆพี่น้องแต่ว่าแม่นี่เท่าโบดนี่แม่เพิ่นพี่น้อง
อันนี้13,500
13,500 2โตพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องเบิ่งสีสันต้นโตหน้าตา เดือนนี่แหละเนาะลูกเนาะเดือนกว่าๆนี่นิดๆแหละพี่น้องนี่
ประมาณเดือน
แม่สาวหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อยออกสีนวลแล้วแม่เพิ่นสีเท่า 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาซื้อเลี้ยงสองโคมโคมหนึ่งกะ 20,000 เนาะลูกเนาะ อ้าวผู้ใดสนใจอยากเอางัวเขาคอเขาฟาร์มก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกตลาดชมพูบุตร บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกมาเลาะมาชมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ่อน้อมอยู่ทางพุ่นไปเบิ่งพ่อน้อมก็น่าเพิ่นได้งัวมาบ่เห็นเพิ่นนั่งอยู่แต่ว่าคือบ่เห็นงัวเนาะทางเพิ่นอ่ะ งัวงามทางนี่บ่ทันเห็นมาพี่น้องเนาะรถก็กำลังเข้าแล้วพี่น้องเนาะรถกำลังเข้า รถกำลังเข้ามาอาจจะบ่ทันพร้อมทางพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะหน้าร้อน สนามเพิ่นตลาดเพิ่นคือสิแม่นฝนตกแต่ว่าทางยโสธรฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะบ้านทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะตกบ่พี่น้อง ถ้ามันแดดร้อนหลายการเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะผมเป็นคนเลี้ยงงัวก็ให้ระมัดระวังงัวก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งในห้อยเพิ่นทางพี่แม่ลูก ลูกผู้บ่ สวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันบ่ฮึ แม่ลูกลูกผู้เนาะ แม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายนอนลูกชายเพิ่นสีจัดจ้านครับพี่น้องพูดน่ะ แหล่ บ่แม่นแหล่ดอกแดงแดงเข้มนะพี่น้องเนาะแดงแมงจีนุ่นอุ้ยเนื้อหนังตนโตเพิ่นป้าลูกชายเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งตนโตเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้เด้พี่น้อง งามคักพี่น้องนี่งามคัก <laughs> เบิ่งแม่เพิ่นระวังแม่เพิ่นอุ้ยพี่น้องตันขนาดเลย ลูกชายเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดจังใดจึงมาถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะลูกชายพอดังแน่นอนเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโตบักพร้าวเพิ่นเครื่องเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้สบายพี่น้องพูดน่ะท้ายสูงอยู่ประมาณ135หัวแต่บ่ทันถึงขวบดอกผมว่าบ่ทันถึงขวบบืนใส่ขวบเบิ่งแม่เพิ่นโครงสร้างพี่น้องอาจจะท้องแล้วแม่เพิ่นอุ้ยโครงสร้างท้ายสูง160ได้พี่น้องประมาณเปิดเป็นโคมบ่ครับเปิดเป็นโคมบ่ หรือแยก อ๋อโคมเท่าไหร่ฮะ69เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้ยแม่ท้องแล้วพี่น้องแม่ท้องแล้วผมว่าแล้วผมเดาได้เลยแม่ท้องแล้วทับไว้3 เดือนแล้วพี่น้องเนาะ ใส่พอได้ไหมฮะ ช็อกโกแลตใส่ โอ้นี่ KF31 ใส่ช็อกโกแลตไว้พี่น้องโอ้ยเบิ่งเนื้อหนังตนโตเพิ่น69เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องสุดยอดสวยสวย งามงัวงามเพิ่นพี่น้องมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 087 866 4741พี่น้องผู้ใดสนใจเอางัวเขาคอกเขาฟาร์มแม่นี่ แม่โคมนี่นะลูกผู้แม่ท้องแล้ว3 เดือนใส่ช็อกโกแลตไว้อันนั้น KF31 ตัวนั้นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องเนาะ69เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ย งัวงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีเบิ่งถ่ายเบิ่งตนโตเพิ่น สุดยอดสุดยอดพ่อพันธุ์ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน พ่อน้อมสวัสดีครับหมานแล้วบ่ครับมื้อนี้
งัวเวียดมา
โอ้งัวเวียดงัวเนื้อ <laughs> เวียดมักงัวเนื้อเพิ่นว่าพ่อน้อมเพิ่นผูกไว้ทางพุ่นโอ้มันหมานเด้อพ่อน้อมเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่แล้วก็โชคดีปีใหม่เด้อพ่อน้อมเด้อพ่อน้อมวัวงามเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเอาสายเนื้อมาเพิ่นว่านี่เพิ่นผูกไว้ของพ่อน้อมทางพี่ ย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะงัวก็คือเห็นพี่น้องมื้อนี้ เทศกาลสงกรานต์หลายๆคนในเนาะห้อยหลายๆคนในห้างหลายๆท่านอาจจะบ่สะดวกมานะพี่น้องเนาะ ก็เลย อ้าว เป็นจังได๋หมานแล้วบ่ครับ ก็บ่ได้มานะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็นี่ประมาณนี้ตลาดเพิ่นแต่ว่าก็มีพอได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้งัวชุดเพิ่นบ่เพิ่นกำลังต่อรองงัวชุดกันอุ้ยชุดนี้ บักใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันงัวชุด หัวชุดบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้เพิ่นเปิดเป็นชุด4ตัว แม่ลูก2โคมเนาะ
แม่ลูกสองคมครับ
แม่ลูก 2โคมเปิดจังไดครับผม
คมละ23,000ครับ
โอ้โคมละ23,000 23,000โคมแม่ลูกลูกผู้เบิดเนาะ
ลูกผูทั้งสอง
ลูกผู้ทั้งสองนี่ลูกชายบ่หน่อยเด้อพี่น้องลูกชายใหญ่ท่อแม่แหละพี่น้องเนาะ
ลูกแม่ก็มี 24,000ครับแม่ลูกแม่
เอ้า โอ้นั่นโอ้แม่ลูกลูกแม่24,000อันนี้23,000 2โคม24,000โคมหนึ่งโอ้เพิ่นได้มาชุดบักใหญ่พี่น้อง6ตัวเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มนี่เต็มอันยัดแล้วเนาะ ราคาบ่พอแสน6ตัวพี่น้อง
ตัวละหมื่นกว่าเนี่ย
23 23
ถึงตัวละหมื่นต้น
ถึงตัวละหมื่นต้นๆเนาะโอ้ตัวละหมื่นหน่อยๆพี่น้องเนาะอันนั้นแม่ลูกลูกแม่เดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกเพิ่นอันนี้ลูกผู้เบิดทั้งสองตัวพี่น้องนั่นแม่เพิ่นเนี่ยพี่น้องแม่โครงสร้างดีแม่150บวกไปเบิ่งลูกสาวเพิ่น24ได้ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่แม่ลูกลูกแม่24,000เนี่ยลูกเพิ่นพี่น้อง แม่พูดได้เพิ่นน้องแม่ไก่นั่นลูกสาวเพิ่นอันนี้ลูกผู้2ตัว ขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกนะครับผม
063
063
484
484
5520
5520พี่น้องผู้ใดสนใจเอางัวชุดเขาคอกเขาฟาร์มแม่ลูก3โคม โทรมาเบอร์นี้ได้เลยอยากเอาโคมใดเลยอยากเอาไปเบิ้ลชุดใดเบิดเนาะต่อรองเอาเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆมันครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
หัวชุดเพิ่นพี่น้องหัวแม่ลูก ลูกแม่ตัวนี้แม่นี่ลูกแรกมีแต่สดๆอยู่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะไปตาเลี้ยงไปตาเอาเขาคอกเขาฟาร์ม ย่างต่อพี่น้องย่างต่อคนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องทางพี่ เพิ่นกำลังมาต่อรอง
แม่มันไงลูกมันก็ดีเอาออกไงหมอผม
มาเบิ่งงัวเนื้อพี่น้องเนาะ หอยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้องทางพี่ มาเบิ่งหอยออบ สวัสดีครับหอยออบได้แม่สาวมา แม่สาวตนโตสีแดงอู้คือมาสีคักแต่เนาะสีแดงจัดจ้านสีแดงแม่กินนู่นพี่น้องแดงจึงครึ่งอุ้ยเบิ่งพี่น้องเหลี่ยมโตเพิ่นห้ามไต่แข้งขาเบิ่งเอาพี่น้อง เหลี่ยมดีตนโตดีสีแดงจึงครึ่งถ่ายสูงอยู่ประมาณ135บวกพี่น้องเนาะแม่สาวอยู่ประมาณ ถึง2 ขวบบ่อาจจะบ่ทันถึงเนาะ
บ่ครับฟันน้ำนมยังบ่ร่วงอยู่เดะ
โอ้ฟันน้ำนมบ่ทันหลวงอยู่พี่น้องเนาะเปิดไปจังได๋ห้อยออบ
25,000ครับ
25,000พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นโอ้งามพี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอางัวหอยออบบ่ต้องห่วงพี่น้องแต่ละโตเพิ่นได้มาวัวสายพัฒนาเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มมาเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์25เพิ่นเปิดไว้แม่สาวสวยๆพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเนาะเบิ่งต้นโตแข้งขา รับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะโอเค เบอร์โทรหอยออบก็ 080 106 3200หอยออบอาจสามารถพี่น้องพูดเบิ่งงัวเพิ่นโทรมาเบอร์นี้
ครับ
อยากได้งัวได้แบบใดโทรบอกเพิ่นได้เนาะโทรปรึกษาเพิ่นได้ในการเลี้ยงงัวก็ได้แล้วก็อยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์ม ก็โทรมาเบอร์นี้ได้เพิ่นไปเบิ่งถึงคอกถึงฟาร์มโอเคเลยให้ระยะราคายุติธรรมนำเนาะหอยออมเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมาหอยออม ได้มาแม่เดียวบ่ โอเคครับผม ครับ มาเบิ่ง งัวงามเพิ่นนี่คนนี้ เพิ่นกำลังถืออยู่เพิ่นกำลังถือเพิ่นกำลังต่อรอง อุ้ยแม่สาวตัวนี้งามพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองโอ้ ได้ขายเท่าไหร่ตัวนั้นครับตัวนั้นจักบาท
ตัวนี้ขาย29,000ครับ
โอ้29บาทนี้เหลือแม่สาวจักบาท
แม่สาวผมลอง285แล้วครับ
285แล้ว
เขาให้92
โอ้285แม่สาวบักใหญ่นี่พี่น้องใหญ่อีหลีเด้ตัวนี้สีแดงงามๆเบิ่งกันยืนเพิ่น285โอ้หัวเอ้าระวังระวังเพิ่นยันเพิ่นยัน <laughs> นี่ล่ะโอ้น้ำไตดีการยืนดีพี่น้องยืนดีดีเท่ขนาดเลย285เพิ่นแม่สาวพร้อมผสมนี่พี่น้องใหญ่ได้บ่น้อยเด้พี่น้องพุ่นน่ะต้นโตเพิ่นสูง150บวกได้พี่น้องแม่สาวแม่นแม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่
บ่ครับบ่
โอ้บ่มาคนละอันนี้เนาะ โอ้แม่สาว285เนาะครับเนาะ
ครับลองครับคุยกันได้ครับ
สะดวก สะดวก สะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับขออนุญาตอ้าวขออนุญาตครับผม
สะดวกสะดวกครับ 084ครับ
084
510
510
4771
4771พี่น้องแม่สาวพร้อมผสมโตบักใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ ครับห้อยสบายสารคามครับ
285ห้อยสวัยสารคามเพิ่นได้แม่สาวบักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องโทรมาเบอร์นี้ต่อรองได้เนาะ
ครับ คนละครับ ครับทางอำเภอเกดำคนละ ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับอยู่บ้านก็หลายครับ
อยู่บ้านก็มีอีก
นี่ครับ
โทรมาเบอร์นี้นี่อยากได้แนวใดบอกเลยเนาะ
นี่เป็น 20 ตัวคนละ ครับ
โอเคงัวงามเพิ่นพี่น้อง
นี่ต้องว่างามกว่าอยู่บ้าน
มีแต่ใหญ่ๆพุ่นน่ะเพิ่นขายไปก็ใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะบักใหญ่เลย อ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว มื้อนี้อยากจืนจักหน่อยผมก็ลืมใส่บูทมาพี่น้องเนาะหอยมีไปใส่นอไปหาหอยมีเพิ่นพี่น้องเนาะไปหาหอยมีเพิ่น มาสวัสดีพ่อมี
เฮ้ย
มาสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับสวัสดีสงกรานต์ครับ
หอยมีสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมสวัสดีสงกรานต์
สมหวังแสนแนวสมหวังงัวงาม
โอเคครับผมไปเที่ยวใส่ผ้าลูกผ้าหลานไปเที่ยวใส่ปีนี้ อัน แม่ลูกบ่นี่โอ้แม่ลูกเบิ่งป้าดลูกเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวหอยมีป้าดสมางามเนี่ย
KF68
ป้าดเจ้ากาเลต KF68 มาคือหนาย่นพี่น้องหนาหนาย่นย่นแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น ลูกแรกอยู่บ่ลูกนี่เนาะ ประมาณ โอ้ลูกแรกอยู่เพิ่นมักลูกมันละบาดนี้ <laughs> นี่แม่เพิ่นลูกแรกอยู่เด้นี่ให้ลูกดีคือบ่ไปเบิดคม <laughs> เพิ่นขายถึกๆเพิ่นบ่ขายหลายดอกนี่ห้อยมีเปิดจังได๋คมนี่
เพื่อไปหามสาม
ฮะ
หามสาม53ครับ
โอ้53 53บ่แม่นบอกหวยบ่53แม่ถ่ายสูงอยู่ประมาณ155บวกพี่น้องต้นโตดี ลูกแรกอยู่พี่น้องโอ้ยยังสดๆอยู่พี่น้องการจ่ายลูกนี่บ่ต้องห่วงเบิ่งติล่ะ KF68 เจ้ากาเลียนลูกสาวเพิ่นพี่น้อง53ต่อรองเอาพี่น้อง อุ้ยงามๆงัวหอยมีดชุดนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง มาจัดเลยจัดจานเลย อ่ะใส่อีกหอยมีบาทนี่ พอมีใส่อีกนี่บ่โอ้แม่สาวนี่จักบาท
5,500ไหมอาจารย์
15,500 แม่สาวหน่อยพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาต้นโต15,500 พี่น้องอันแม่ลูกนี่ด้วย
ไม่รู้จักว่าดูพี่
เท่าไหร่ก่อน โอ้30,000กับ1,500 31,000กับ500แม่ลูกลูกแม่ลูกน้อยเดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องอันนี้เบิ่ง โอ้ ไผมากก็มักเนาะหอยมีเนาะมันลูกงามเนาะลูกมันงามดี
ครับลูกมันดีกว่าอาจารย์ เก้าเดือนนี่
โอ้ว่าแต่9 เดือนปาดหางเพิ่นว่ามันนี่หยังพี่น้อง
คนไทย มันไทยมันหางแง่
อุ้ยวานหางแง่พี่น้องปาดแล้วโอ้ยหางเพิ่นมันคือจ่ายลูกจัดแท้ตัวนี้สุดยอดสุดยอด53เด้อพี่น้อง
ครับ
15 15 500นี่31,000กับ 500 2โคมกับแม่สาวหนึ่งเนาะหอยมีเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยมีเลย
แมน ครับ 0854757314ครับอาจารย์
ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเขาเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มช่วงสงกรานต์ลูกหลานมาแต่
ลูกหลานมาจากกรุงเทพผมเงินมาให้ซื้อมาซื้อเนี่ยนี่
ไทยกรุงเทพเนาะ มันพอสื่อเนาะพอสื่อเลี้ยงโอเคเลย
ครับ แมนครับแมน
มันหมานเด้อหอยมีเด้อขอบคุณหลายๆหมานโชคดีปีใหม่เด้อหอยมีเด้อ
ผมครับ
ย่างต่อไปโชคดีเด้อลูกเด้อครับผมย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดชมพูบุตรร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง คือคักอยู่เด้อพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าสิมีมาหลายผมก็เดามาเด้พี่น้องเนาะบ่คิดว่าตลาดมันสิคึกคักจังซี่ยังคึกคักคือเก่าพี่น้องบ่ถอยเลย สวัสดีครับ ได้จักโตมามื้อนี้ หลายโตอยู่เนาะเอาชุดนี่3โตเพิ่นถือไว้นี่ แม่สาวเบิดบ่
แม่สาวสองตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
ใส่ตัวผู้
ตัวผู้ตัวยกกลาง
โอ้ตัวผู้ว่าแม่นมันคือหน้าสวยแต่ตัวผู้1สาว1ผู้1สาว อ่ะเป็นงัวที่สามารถเอาไปต่อยอดได้พี่น้องราคาผมคาดว่าราคาไล่ละจังไดบาดนี่แม่สาวนี่
ตัวละ13ครับ
อุ้ยใส่กันเลย
แม่นครับ
ตัวละ13พี่น้องตัวละ13 เพิ่
ขันยกสามตัวรถได้หลาย
นยก 3ตัวนี่ลดให้พิเศษอ่ะแม่สาวดิพี่น้องนี่แม่สาวหน่อยเด้อตัวนี้พี่น้องแม่บ่มีตำหนิถูกตัวอันนั้นตัวผู้เอาไปต่อยอด รุ่นพิมพ์นิยมเขาเอิ่นตัวผู้ตัวนั้นพี่น้องเขาเอิ่นสายเนื้อสายขุนเขาข้อขุนได้กำไรอย่างเดียวเพิ่นว่า
หัวขาดน้ำเลี้ยง
ตัวละ13พี่น้องอุ้ยพี่น้องถ้าโตใส่กันชุดนี้ ลดพิเศษเนาะโอเค
ครับรถพิเศษครับผม
มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
098ครับ
098 651
651 3949ครับ
3949ผู้ใดสนใจเอางัวเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปต่อยอดเอาไปเอากำไรชุดนี้โอเคเลยพี่น้องเนาะ
ครับผม
ได้การขอบคุณหลายๆหมานครับผม
นั่นกับแม่ลูกคมหนึ่ง
ใส่ นี่บ่
ตัวนี้กับแม่นครับ
ลูกพุ่นโอ้ตัวนี้โคมนี่เท่าไหร่นี่ โคมนี่เท่าไหร่
จะบาทกว่าผม
คนมีได้บาทต้น
โอ้2ตัว23แม่ลูกลูกแม่บ่ โอ้ลูกแม่ 23,000 โคมนี่พี่น้อง 23,000 ต่อรองได้เด้พี่น้องนี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องโอ้ลูกสาวใหญ่เลยเด้พี่น้องเกือบเท่าแม่นี่ 23,000 ลูกสาวใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ นี่พอดีแม่เพิ่นท้องแล้วเป็นงัวเป็นบ้านพี่น้องแต่ว่าสีออกมาแล้วแม่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ 23,000 เอาเบอร์นั้นเนาะเอาเบอร์เดียวกันเลยพี่น้องเนาะชุดนั้น
แม่มันแม่นึง
แม่เนื้อเท่าไหร่ 25,500 อันนี้คือสายเนื้อสายเวียดนามงัวเวียดนามเพิ่นว่างัวแนวนี้ 25,000 แต่ว่าเขาจะเอาไปต่อยอดได้เลยตัวนี้เอาไปต่อยอดสร้างเนื้อสร้างหนังแม่นั่นแหละแม่ใหญ่เนี่ย33เด้อพี่น้องแม่บักใหญ่33ตันคือกันตัวนั้นสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นราคาเนื้อ33ใส่เบอร์เที่ยวเบอร์เดียวกันได้เลยเนาะเอาขอบคุณทุกคู่ทุกคนเด้อมันหมานกับผมโชคดีปีใหม่ โอ้นี่บ่ โอ้มีอีกนี่ ใส่ลูกเพิ่นบาดนี่โอ้นั่นโอ้นั่นลูกแม่นี่แม่หัวหลุนพี่น้องหล่นธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่เบิ่งน้ำไตกระชับดีดีต้นโตดีพี่น้องยาวอาลาดบานรถไฟเนาะไอ้สังเนาะ <laughs> ไปเบิ่งหมอลำบันภาพอยู่บ่มื้อนั้น
ไว้มันนี่
ฟังแต่เสียง
ที่จับที่หน้าเจ้าตัว
<laughs> เสียง โอ้ว่า <laughs> ทักทายอ้ายซ้ายซะก่อนเอ้าแม่ลูกแม่เปิดจังไดก่อนล่ะ39 2ตัวพี่น้องนี่ลูกแม่เพิ่นนั่นลูกสาวใหญ่ล่ะโอ้ยแม่เพิ่นเบิ่นท้องบ่ลูกใหญ่ปานนั้น บ่น่าเนาะอันนี้แม่เพิ่นนี่พี่น้องนั่นลูกสาวใหญ่เลยเด้พี่น้องนั่น39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใส่เพื่อเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เดียวกันที่เพิ่นฝากไว้แล้วผู้ใดสนใจเอางัวเขาฟาร์มชุดนี้บักใหญ่เลยของเพิ่นพี่น้องชุดบักใหญ่เลยแม่นเบิดเลยเพิ่นมาจากหม่องเดียวกันเพิ่นนะใส่เบอร์โทรเบอร์เดียวกันได้ชุดบักใหญ่อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมาทักทายไอ้สังบาดนี่ไอ้สังได้จังได๋มา แม่ยันนั่นกับแม่นี่ อันแม่นี่บ่มีลูกบ่คือแม่ใหญ่แท้ใส่ โอ้น้อยๆนั่นโอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง โอ้มีลูกสาวเป้ยแม่เพิ่นพี่น้อง สีนี่คือสีงามเด้อเขาง่วงงามลามลึกขนาดแม่เพิ่น ลามลึกตนโตปุ้ยใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นหวงลูกเนาะอุ้ยลูกเพิ่นคือสุดยอดเห็นลูกเพิ่นเพิ่นน่ะโอ้เหลี่ยมโตดีลูก KF68 เจ้ากาเลต KF68 บ่ต้องห่วงลูกกาเลตพี่น้องเนาะ อ่ะนั่นลูกเพิ่นนี่แม่เพิ่นใหญ่ครับพี่น้อง ประมาณลูกสองเนาะ ลูกสองโตพี่น้องอุ้ยแม่เพิ่นบ่ยุบเลยพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นปาดมา จัดขนาดเลยลูกสาวเพิ่นเหลี่ยมโตเบิ่งพี่น้อง
ลูกได้3 อาทิตย์
หัวตา3 อาทิตย์ลูกเจ้ากาเลตนี่พี่น้อง KF68 โคมนี่เปิดจังได
เปิด47ครับ
47เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามจ่ายลูกลูกสองอยู่พี่น้องเนาะแม่เพิ่น ยาวต้นโตดีเหลี่ยมโตดีลามลึกแม่เพิ่นอุ้ยเพิ่นไปแล้วลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะโอเค อ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึงไปเบิ่งนั่นบ่ไอ้สังเปิดจังไดตัวนั้น195แม่นบ่
สอง
โอ้295พี่น้องแม่สาวอยู่บ่ฮึ
แม่สาว
แม่สาวอยู่พี่น้องนี่พร้อมผสมพี่น้อง295เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องอุ้ยแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องยาวอาลาสายหูกระทบด้วยพี่น้องยาวโค้งสร้างหัวโค้งสร้างตัวนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องสีสันต้นโต295ไอ้สังเพิ่นเปิดไว้ เบอร์โทรไอ้สังกะ0933359282ไอ้สังบัตรคดีใหญ่เอา <laughs> สุดยอดเอ้ามันมาได้ไอ้สังเด้อเบิดแล้วบ่เบิดเท่านี้บ่โอ้เบิดเท่านี้แล้วพี่น้องเนาะอ่ะมันมาไอ้สังขอบคุณหลายๆไปเที่ยวใส่สงกรานต์เฮาหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้านม่วนอยู่บ้าน
บ่ได้ออกบ้านดอก
บ่ได้ออกบ้านออกกันไว้คืออายเฮาคือเป็นตาลิโตเนี่ย <laughs> โอเคมันมาครับผมโอ้ยมาเบิ่งลูก โอ้ยเป็นตาลีโตนอายไส้ เพิ่นกำลังมาเบิ่งลูกสาวเพิ่น กำลังมักลูกสาวบ่ลูก โอ้ยลูกสาวเพิ่นงามเนาะ อันนั้นแม่เพิ่นบ่นะโอ้แม่เพิ่นบ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามๆเหลี่ยมโตดีๆพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเปิดจังได๋คมนี่ลูก
23,500
23,500 ลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นสีแดง เสมอกัน <laughs> ระวังมันเสียได้สังระวังมันเสียได้โอ้แม่เพิ่นอยู่นี่อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นหน้าหนาย่นๆพี่น้องลูกสาวเพิ่น23,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆพี่น้องแม่ธรรมดา ต้นโตดีจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องการจ่ายลูกเบิ่ง อุ้ยเบิ่งการจ่ายลูกของแม่เพิ่นพี่น้องสุดยอดเลยลูกสาวงาม23,500เพิ่นเปิดไว้ อ่ะ ถ่ายสูงอยู่145บวกพี่น้องแต่ว่าโค้งอยู่ พูดนะเพิ่นกำลังมาต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ งามดีลูกสาวงาม23,500เนาะลูกเนาะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
0904
0904
969
969
452
452พี่น้องโอ้ยอนาคตลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
แม่อ้วนมากกับบ่น้อยเด้
23,500แม่เพิ่นให้นมมันโค้งอยู่เนาะคันอ้วนมากกับแม่บักใหญ่คือกันล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นแดงบ่มีบ่อนแป้วบ่อนแมงอีหลีเด้พี่น้องแดงแมงจีนูนสุดยอดสุดยอดนะมันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆ โอ้มื้อนี้พี่น้องเนาะอันนี้ของไอ้สังพี่น้อง งามของเพิ่นพี่น้องเหมือนลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องนี่หัวไอ้สังลูกสาวงามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะสุดยอดสุดยอด ได้มาอยู่บ่ นำกันนี่แหละเนาะห้อยแจ็คมาอยู่บ่
บัว
บ่มาเนาะแจ็คทำงานมื้อนี้เพิ่นว่า
งาน
โอเค อ่ะอย่างต่อของผู้ใดแน่เนาะพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิไปหาพ่ออเนกพ่ออเนกมาบ่เนาะมื้อนี้ทางพุ่นพี่น้อง อุ้ยงัวใหญ่งัวงามทางผีลายอยู่พี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ต้นโต งัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้องโอ้ไปเบิ่งงัวบ้านไปเบิ่งงัวบ้านทางพี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> โอ้เป็นอีหยังไร <laughs> งัวเลือดลอยพี่น้องเลือดลอยโอ้นั่นลูกเถอะโอ้ยลูกใหญ่กว่าแม่ <laughs> นี่แม่เพิ่นพี่น้องโอ้อีหล่ะ
พ่อหมื่นได้สองตัวนี่
สองตัวบ่หมื่นปาดพี่น้อง พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ่อนแต่แม่เพิ่นพี่น้องเบ้ยอีหล่ะ นั่นลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ยเพียงแม่ล่ะ <laughs> ลูกชายเพิ่นเพียงแม่แล้วพี่น้องนี่ปาดเลือดลอยอีหลีพี่น้อง ตีเป็นสายแขกอะไรตัวนี่ งัวบ้านๆเฮาไทยจี้เลือดร้อย
เชื่องความ
เชื่องเชื่องหูหูเพิ่นว่าพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้อง โอ้ พี่น้องนั่นลูกชายเพิ่น ป้าโททอแม่อีหลี เปิดไว้จังไดบาดนี่
9,000
9,000ซื่อๆ2โต9,000พี่น้องป้าโท2โต9,000
โอ้ยเขาซื้อใหม่รถผู้ให้
เบื้อ
ก็วัด8,000
<laughs> สองตัว9,000ปานขอได้พี่น้องเอาไปเลี้ยงปล่อยลงทงนี่บ่ต้องห่วงงัวแนวนี่พี่น้องเนาะท้องแล้วจังว่าป้าออกลูกแล้วจังว่ามีท้องเด่นนี่งัวแนวนี้บ่ฮู้เพิ่นโอ้ยจะแม่นเพิ่นหากันสองตัวแม่ลูก9,000ตัวนั้นแม่นอยู่บ่ครับ
ตัวนี้แม่ลูกคือกันครับ
โอ้ลูกเพิ่นไปใส่ล่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้ลูกสาวโอ้ลูกชายลูกชายเปิดจังไดโคมนี่โคมใหญ่
ตัวนี้ที่8,500ครับ
สองตัว
ครับผม
ปาดสองตัว18,500ลูกชายงามงามพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นนั่นลูกชายเพิ่นรออยู่พี่น้อง18,500เพิ่นน่ะนั่นลูกชายงามเลยพี่น้อง โอ้นี่แม่เพิ่นโค้งสร้างดีแม่หัวต่อไปมันลูกสองพี่น้องแม่ลูกสองนี่แม่เพิ่นโค้งสร้างดีเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายใหญ่ขึ้นเลยแม่พี่น้องพุ่นน่ะลูกชายเพิ่น18,500เนาะ18,500เด้อโคมนี่พี่น้องแต่ว่าโคมนี่พี่น้องบ่พอหมื่น 9,000มือตาอ่อนซ้อนหัวตัวนี้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลือดลอยเพิ่น เบิดแล้วบ่สองโคมบ่
มีครบหนึ่งครับ
โอ้นั่นโคมหนึ่ง ใส่ลูกเพิ่น
นี่ครับไส้เมานี่ครับ
ป้าลูกทอแม่อีกแล้วพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นโคมหรือแยก
คือโคมครับ
เป็นโคมบุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ป้าดลูกสาวเพิ่นพี่น้องใหญ่ทอแม่นั่นแม่เพิ่นพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่น
แม่กระทับแล้ว
แม่กระทับแล้วอุ้ยเปิดจังไดโคมนี่บาดนี้โคมใหญ่
45,000ครับ
45โคมใหญ่พี่น้องนั่นนี่คือถือว่าโคมใหญ่พุ่นลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็สิพร้อมผสมแล้วเนาะ หรือมันใหญ่ซื่อ
บ้านได้ขึ้นอยู่
โอ้มันใหญ่ซื่อๆพี่น้องพูดอะหัวบักใหญ่พี่น้องเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นหัวตาทับพี่น้อง
ครับตัวใหญ่ซื่อๆอายุบ้านหลาย ปีกว่า
สองตัวสามหัวใจปีกว่าบ่ทันพ่อทับพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่ท้ายสูงอยู่145บวกแม่สาวนั่นพี่น้องแม่สาวงามอันนี้แม่เพิ่นทับไว้แล้ว สีหยังก่อนล่ะ สองตัว
45,000ครับ
45เด้อพี่น้องอันนั้น18,500อันนั้น9,000ซื่อๆพี่น้องบุ้ยชุดงัวชุดเพิ่น โคมสามโคมเนาะโอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
0833 411 905
0833 411 905พี่น้องงัวชุดนี้ผู้ใดสนใจอยากเอาเขาคอกเขาฟาร์ม โอ้ราคาพอซื้อเบิดสุกโคมพี่น้องโดยเฉพาะโคมนั่นพี่น้องบ่พอ12,000ตัวเพิ่นไปเกี่ยวกันอยู่แม่กับลูกพี่น้องโอ้ยไปเตาไปเลี้ยงเนาะเบิ่งที่ละสองตัว
ปล่อยน้ำเดินเฮี้ยนกับบ่นี้
โอ้ยบ่มีหนีเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมมันมาโชคดีปีใหม่ไทยเฮา บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนน้องพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ